covid19 มาก็มีประเด็นปัญหาใหม่ๆสำหรับผู้บริหารโรงเรียนเลยนะครับไม่เคยเจออย่างนี้ก็ต้องทำ มันทำให้
ใช่
อะไรเปลี่ยนไปบ้าง หลักสูตรต้องสั้นลง
อืม
การ เรียนการสอนต้องปรับแล้วถ้าออนไลน์มันพิสูจน์ว่าพอก็ดีขึ้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเราก็จะใช้ออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมไหมทั้งที่โควิดหายไปแล้วเราก็อาจจะเลือกวิธีการของการเรียนออนไลน์เพิ่มมากกว่าเดิมไหมครับ
ถามว่าชีวิตเปลี่ยนไหมเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมากๆด้วยค่ะ
<laughs> เปลี่ยนมากๆด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคนได้นำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้มากขึ้น
ใช่
เมื่อก่อนเรามีโทรศัพท์เพื่อเล่นแต่ไลน์
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เราต้องกำหนดแล้วว่าเด็กจะต้องใช้โทรศัพท์สำหรับทำอะไรเวลาไหนที่จะต้องพบคุณครู
อืม ครับ
ดิฉันว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะในศตวรรษที่
ครับ
21 เนี่ยเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเด็กตอนนี้ไม่ใช่แค่เด็กนะคะต้องเก่งรุ่นอย่างดิฉันเนี่ยจากที่ไม่เคยเลยนะคะเมื่อก่อนก็ไม่เล่นไลน์นะคะคุณสุทธิชัย
ไม่อ๋อเหรอเพิ่งมาเล่นตอนหลังนี่เหรอ
พอมาเล่นแล้วติดใจด
เอิอฮะ
ฉันก็อยากให้เด็กติดใจในการเข้าเรียนเหมือนกับการติดใจไลน์ด้วย
สื่อสาร อืม อืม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 
เพราะว่า ทำให้เด็กเนี่ยรู้ว่าโทรศัพท์ไม่ได้มีแค่ติดต่อสื่อสารเราค้นหาความรู้หรือครูสื่อสารกับเด็ก
ครับ
ตอนนี้ดิฉันวางแผนว่า
อืม
ถ้าเด็กไม่เข้าใจการบ้านหลังจากโควิดแล้วนะคะ
อืม ครับ
ครูควรจะมีการสอนเสริมเด็กที่ไม่เข้าใจโดยใช้โปรแกรมซูมได้ด้วย
ใช่ ใช่
เพราะเมื่อก่อนนี้มันเป็นการยาก
อืม
หมดเวลาเด็กกลับบ้าน
ครับ
คุณครูทำยังไงคะเด็กที่ไม่เข้าใจจะไปบ้านก็ลำบากถูกไหมคะ
อืม ใช่ใช่
การเดินทางเพราะฉะนั้นการที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ออนไลน์เนี่ยจะเข้าถึงเด็กที่
อืม อืม
อ่อนด้านการเรียนในวิชาใดก็ได้
ถูกต้อง
หรือการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองมีการพูดคุยอย่างเห็นหน้าเห็นตาหรือสื่อสารกันได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  ใช่ใช่ครับ
ดิฉันว่าเป็นเรื่องดีนะคะโควิดทำให้เรามีวินัยมากขึ้นแล้วทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้นด้วย
ครับ อืม ครับก็ต้องทำให้อาจารย์สิริพรฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยต้องคิดแล้วว่าวิธีการเรียนการสอนหลังจากนี้ถึงแม้จะไม่มี covid19 แล้วเนี่ยอาจจะใช้อะไรมากขึ้นออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมเป็นอยู่ในหลักสูตรเลยนะไม่ใช่ว่าอยากทำก็ทำนะแต่อาจจะต้องบังคับใช้เพราะมันจะทำให้ สะดวกขึ้นและเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นการสื่อสารดีขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังว่า เด็กครูกับนักเรียนจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเพียงพอถ้าเราใช้ออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ คือในการที่ใช้ออนไลน์เนี่ยมันดีตรงในเรื่องของเสริมให้เด็กที่ไม่มีความเข้าใจ
อืม ครับ
ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งสำหรับเด็กที่เขาเก่งหรือเด็กที่เขามีความสามารถที่จะเรียนรู้มากขึ้น
อืม ใช่
มันก็มีสองกลุ่มนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการที่ใช้ออนไลน์เนี่ยประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอนที่ฉันเชื่อว่าดีมากค่ะ
อืม อืมอืม
ดีมากขึ้นกว่าการเรียนการสอนเฉพาะในระบบห้องเรียนและดิฉันคิดว่าต่อไปเนี่ยหลังจากโควิดแล้วจะนำในเรื่องการสอนออนไลน์เข้ามาอยู่ในหลักสูตรบ้างในบางรายวิชานะคะ
ครับ อืม ครับอืมครับซึ่งนี่แหละก็จะทำให้เด็กๆเราเนี่ยรู้จักเลือกใช้ เทคโนโลยีใหม่เพื่อตัวเองแต่ขณะเดียวกันเทคโนโลยีก็มีปัญหาทำให้เด็ก ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายวิ่งข้างนอกละมามูมองดูแต่มือถือหรืออยู่ในหน้าคอมละตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยใช่ไหมครับเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามีคนเป็นห่วงมีคนเป็นห่วงว่าเดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยอยู่แต่หน้าจอหรือไม่ก็ดูแต่มือถือแทนที่จะไปวิ่งเล่นเนี่ยกลับต้องไปเดี๋ยวนี้ต้องไล่เด็กออกไปเล่นบ้างไม่ใช่อยู่หน้าจออย่างเดียวสมัยก่อนเราต้องบอกว่าเล่นมากไปแล้วกลับเข้ามาในบ้านบ้าง
ใช่
มันกลับกันเลยนะ ครู
ก็ต้องจำกัดเวลานะคะ
ครับ
ก็เรียกว่าพ่อแม่ยังต้องใกล้ชิดอยู่นะคะในการใช้มือถือเรียกว่าต้อง พูดง่ายๆเอาระบบเก่าผสมระบบใหม่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ถึงจะทำให้เด็กของเราเนี่ยมีความเป็นระเบียบมากขึ้นหรือว่ารู้จักที่ว่าการใช้โทรศัพท์มือถือลูกจะต้องใช้ยังไง
อืม ใช่
หรือลูกจะต้องมีเวลาระยะเวลาแค่ไหนในการเล่นเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีในเรื่องของสายตา
อืม ใช
มันจะมีผลมากๆกับเด็กนะคะ
่ ครับ
ก็เลยคิดว่าพ่อแม่ควรจะต้องยังใกล้ชิดลูกอยู่นะคะ
อืม ครับครับอืม ตั้งแต่เกิดcovid-19 แล้วความจริงก่อนหน้านี้ก็มีเรื่อง Digital Transformation เรื่องของหลักสูตรการศึกษาก็เปลี่ยนหมดเลย
ค่ะ
เด็กจบมหาวิทยาลัยปีนี้อาจจะตกงานกันเยอะ เรื่องเศรษฐกิจสองเรื่องความรู้ความสามารถ
ค่ะ
เกี่ยวกับงานการนี่มันก็เปลี่ยนไปจบมาอาจจะที่เรียนมามันไม่สอดคล้องกับตำแหน่งงานที่มีในวันนี้และวันข้างหน้าแล้วเนี่ย การที่เรามีเด็กตั้งแต่ประถมวัยจนถึง ปลายม3ใช่ไหม
ค่ะม.6
ม6เลยเนี่ยนะ
ค่ะ
หลักสูตรมัธยมตั้งแต่ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยต้องปรับยังไงบ้างครูสิริพร
อืมคือตอนนี้เราก็ต้องคือโรงเรียนสองภาษาก็จริงนะคะแต่เรายังคงต้องยึดหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ อ่า
แต่เป็นเพียงว่าใช้ บางวิชาเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น คือตัวในเรื่องของหลักสูตรเนี่ยยังไงเราต้องยึดของกระทรวงค่ะเพราะเราไม่ใช่โรงเรียนอินเตอร์โดยตรงค่ะ
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่อืม
แต่เราอาจจะเสริมอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆให้กับเด็กนั้นก็เป็นบริบทของแต่ละโรงเรียนที่จะเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ
อืม อืม ครับอืมแล้วที่โรงเรียนสิริวัฒน์ เพิ่มอะไรบ้างนอกเหนือจากหลักสูตรของกระทรวงศึกษาแล้วครับ
เรื่องของภาษาค่ะ
อืม
คือที่โรงเรียนเนี่ยเสริมเรื่องภาษาจีนให้กับเด็ก
ครับ
แล้วก็ยังมีภาษาตุรกีค่ะ
อ๋อเหรออ๋อเป็นภาษาตุรกีด้วยอ๋อ
ค่ะ เด็กได้เรียนภาษาตุรกีตั้งแต่ประถม4 ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จนถึงมัธยมศึกษาปีที่3
ครับ
คือ เด็กจะได้นำไปใช้เวลาที่เขาไปสอบเข้าในระดับมหาวิทยาลัยเป็นความสามารถพิเศษ
อืม
เพราะเด็กเนี่ยจะสามารถพูดภาษาที่นอกเหนือจากภาษาอังกฤษได้คือภาษาอังกฤษนี่หลักๆเลยค่ะเพราะที่โรงเรียนเราใช้หลักสูตรภาษาอังกฤษอยู่แล้วแล้วเราก็มีภาษาจีน
ครับ อืม ภาษาจีน
นะคะเรียนตั้งแต่ป.4 ภาษาจีนด้วยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับอืม
นะคะแล้วก็มีภาษาตุรกีให้อีกค่ะ
ภาษาตุรกีมาได้ยังไง
เนื่องจากว่าเรามีครูที่เป็นชาวตุรกีแล้วก็ผู้บริหารของเราบางท่านที่เป็นชาวตุรกีอะค่ะ
อ๋อเหรอ
เราก็มองเห็นว่าเอ๊ะในเมื่อเรามีบุคลากรของเราอยู่คือบุคลากรของเราจะอยู่ที่นี่กันนาน
ครับ อืม ครับ
เมื่อเขามาอยู่กับเรานานๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่เขามีอยู่ให้เกิดประโยชน์
อืม อืม
เรามองเห็นจากการที่เด็กเมื่อไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยเขาก็จะถามว่า
อืม
เด็กมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นพื้นๆเลย
อืมอืม
ภาษาจีนก็เรียกว่ามีเรียนทั่วไปแต่ภาษาตุรกีเนี่ยไม่มีการเรียนการสอนที่อื่นเลย
อืม ครับอืม
แล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้นำตัวนี้ไป present
อื
ค่ะ
มครับครับก็เป็นภาษาเพิ่มขึ้นมาที่พิเศษหน่อยไม่มีโรงเรียนอื่นสอนหรอกภาษาตุรกีในไทยมีน้อยมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ครับอืมครับ ดังนั้นพอเปิดวันที่1กรกฎาคมบอกได้เลยว่าโรงเรียน Siriwat Wittaya พร้อมใช่ไหมครู
พร้อมค่ะ
<laughs> ผู้อำนวยการบอกพร้อม ครับ
100%ค่ะ
โอ้100%เลยนะ อืม
100% ค่ะ
อืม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 ครับ ในบางประเทศเนี่ยเขาเปิดมาเสร็จแล้วมันก็มีการระบาดรอบสองก็ต้องปิดโรงเรียนอีก ได้เตรียมการเอาไว้เผื่อว่าสถานการณ์มันอาจจะจำเป็นต้องปิดอีกไหมครับ
ก็ตรงนี้นั่งคิดกันเหมือนกันนะคะคือถ้าสมมุติว่ามีโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งที่เกิดมีเด็กติดขึ้นมาเชื่อว่าทางกระทรวงเนี่ยก็คงต้องสั่งปิดหมด
อืม อืม ใช่
ถ้าหากว่ามันไม่ได้มาเกิดจากโรงเรียนเราก็ตามเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยหนึ่งจำนวนเด็กก็ไม่แออัดมากเกิน
อืม ใช่
สองมาตรการเราก็ค่อนข้างเข้มงวดเราไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาในโรงเรียนเลย
ครับ
มีการเข้ามาโรงเรียนก็ต้องมี thermo camera อะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะวัดทุกอย่างหมด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการปิดขึ้นมาเราบอกคุณครูไว้เลยค่ะ
อืม
ตัว เนื้อหารายวิชาตัวหลักสูตรโครงสร้างคุณต้องสอนออนไลน์เหมือนเดิม
อืม อ่า
ซึ่งเหมือนเมื่อตอนที่เราทำมาเดือนพฤษภามิถุนาแล้ว
อ๋อ
นี่เราเพิ่งจบสอนออนไลน์ไปเมื่อ19มิถุนาเนี่ยค่ะ
อ๋อครับอืมครับอืมฉะนั้นต้องพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ต้องพร้อมค่ะ
เออเพ ราะว่าเด็กมาเนี่ยมาอยู่กันเยอะอย่างนี้เนี่ยและไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนของเราทั่วประเทศด้วยดังนั้นโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเกิดมีปัญหาเด็กติดขึ้นมาเนี่ยนโยบายมันก็ต้องบอกอ้าวอย่างนี้ต้อง
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยผู้ปกครองบอกเออไม่เอาละขอให้ปิดอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับกลับไปเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่นอกจากนั้นก็คือสิ่งที่ดิฉันคิดก็คือว่า
อืม อืม
จำนวนเด็กในห้องน้อยก็จริงแต่เราจะใช้วิธีการสอนออนไลน์ไปอีกรอบหนึ่งพร้อมๆกันในวันที่1 กรกฎาคม
ครับ ใช่ ใช่
เพื่อที่ว่าเราให้ผู้ปกครองที่ไม่ประสงค์จะให้เด็ก
อืมอืม
มาโรงเรียนแต่อยากจะเรียนพร้อมๆกันกับเพื่อนในห้อง
ใช่
เราก็เลยใช้ออนไลน์พร้อมกันเลยค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือว่าในขณะที่1กรกฎาคมมีการเรียนการสอนปกติแต่เราก็จะมีการใช้ออนไลน์พร้อมกันสำหรับผู้ปกครองที่ประสงค์ว่า
ครับ อืม
ฉันยังกังวลใจยังไม่อยากให้ลูกเดินทางออกมายังไม่อยากให้ลูกอยู่โรงเรียนโดยเฉพาะเด็กอนุบาล
อืม ครับ ครับ
เราก็บอกผู้ปกครองว่าเรายินดีที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยเรียนรู้ที่บ้านได้เหมือนกันพร้อมๆกันเหมือนกับที่เมื่อตอนช่วงเดือนเมษาพฤษภาเราสอนออนไลน์แต่ต้องแจ้งความประสงค์มาล่วงหน้านะคะว่าอยากจะเรียนตรงนั้นเราก็จะออนไลน์ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆในห้องอะค่ะ
อืม ใช่ ใช่ อืมครับ ครับ อืมใช่ครับ เมื่อเด็กๆสามารถจะหาข้อมูลความรู้ออนไลน์ได้เข้าไปใน Google Search ได้เนี่ย ครูเองก็ต้องปรับตัวเยอะเลยผู้อำนวยการอย่างคุณสิริพรเนี่ย บอกกับครูยังไงว่าต้องปรับตัวยังไงเพราะว่าเด็กไม่ใช่ รอเอา ความรู้จาก textbook จากตำราจากครูอย่างเดียวแล้วนะเด็กเขาไป search ได้เองแล้วนะครูเนี่ยบทบาทเปลี่ยนไปยังไงครูตั้งแต่ประถมเลยอนุบาลเลยเนี่ยนะประถมวัย ประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลายเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเขาเก่งมากพอมีอะไรเขาก็ search เสร็จแล้วครูจะมีหน้าที่ยังไงครูเองไม่ได้เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาแบบเดิมแล้วนะครูต้องเป็นโค้ชครูต้องเป็นคนแนะนำครูต้องเป็นคนกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจเปลี่ยนไปเยอะใช่ไหมครับบทบาทครู
ใช่ ใช่ค่ะเปลี่ยนเยอะเลยก็อย่างที่คุณสิทธิชัยพูดว่าครูเป็นผู้แนะนำล่ะค่ะ
ครับ
เหมือนครูก็คือต้องให้หัวเรื่องหัวข้อเขาไป
อืม
ว่าเขาเนี่ยต้องไปค้นคว้าเรื่องอะไรเขาต้องไปทำเรื่องอะไรครูก็เป็นเหมือนโค้ชที่คุณสิทธิชัยกล่าวนั่นแหละค่ะคือเราต้องบอกสอนเขาว่า
ครับ อืม อืมอืม
สิ่งที่เขาจะไปศึกษาค้นคว้าตัวเนี้ยเขาทำแล้วได้เพื่อประโยชน์อะไรแล้วนำมาใช้อย่างไรในขณะเดียวกันนะคะ
ครับ อ่า อืม
ครูเองก็ไม่ใช่ว่าเราจะเก่งไปหมดถูกไหมคะเพราะว่าความรู้เนี่ยมันคือมหาศาลเลยณปัจจุบัน
อืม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  ใช่ ใช่
ครูเองก็ต้องค้นคว้าไปพร้อมกับเด็กเด็กเอาข้อมูลมาให้ครูครูเองก็ต้องคุยกันพูดถามตอบกันในขณะเดียวกันถ้าครูไม่แน่ใจครูคิดว่าใช่หรือไม่ครูก็ต้องค้นหาความรู้มา
ครับ อืม ครับ อืม อืม
เรียนไปพร้อมกับเด็กหรือเราต้องเริ่มจากว่าเราต้องรู้มากกว่าเด็กก่อนนะคะ
ใช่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 
ถูกไหมคะเราต้องรู้มากกว่าเด็กก่อนเราต้องเตรียมเนื้อหาตรงนั้นก่อนก่อนที่คุณจะให้งานเด็กไปเนี่ย
ใช่
คุณก็ต้องไปเตรียมเนื้อหามาก่อนแล้วคุณก็ต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่จะเป็นปัญหาสำหรับตรงนั้นต้องให้คำแนะนำกับเด็กได้
อืม อืม อืม
ครูที่นี่ทำงานหนักค่ะ
ใช่ครับ
ความเป็นครูหนักอยู่แล้วค่ะคุณสุทธิชัย
ถูกต้องถูกต้องแล้วตอนนี้ก็หนักขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยด้านหนึ่งก็ช่วยครูอีกด้านหนึ่งก็ทำให้ครูต้องฝึกฝนตัวเองเป็นครูอีกรูปแบบหนึ่งเป็นครูในยุคดิจิทัลด้วยนะครับ
เรียกว่าครูพัฒนาตัวเองมากๆเลยค่ะไม่ต้องไปเข้าอบรมที่ไหนเลยค่ะคุณครูพัฒนาด้วย
อืม
อะไรตอน สถานการณ์อย่างนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
ถูกต้องถูกต้องและยิ่งสอนออนไลน์นะผู้ปกครองก็นั่งอยู่กับ
อ่า
นักเรียนเนี่ยแล้วผู้ปกครองหลายท่านก็เก่งๆนะก็ต้องดูว่าครูนี่ทำการบ้านมาพอไหมเนี่ยใช่ไหมครับเออ
ใช่ ใช่ค่ะที่นี่ผู้ปกครองเป็นหมอเป็นข้าราชการระดับผู้ใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นครูเราต้องไม่พลาดเลยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ดิฉันถึงบอกดิฉันมั่นใจในครูของโรงเรียนเพราะว่าถ้าเราพลาดเนี่ยคือความเสียหายไปถึงตัวเด็ก
เออ
ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงโรงเรียนนะคะเด็กจะได้รับความรู้ตรงที่ผิดๆไปค่ะ
ถูกต้อง อืมถูกต้องถูกต้องตรงนี้แหละก็ทำให้ทุกคนต้องยกระดับของตัวเอง
ค่ะ
ตั้งแต่ผู้อำนวยการไปถึงครูไปถึงนักเรียนไปถึง ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการศึกษาของเรานะครับแต่ว่าก็ covid19 นี่มีทั้งข้อเสียและก็มีทั้งข้อดีมากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
คือที่ข้อดีที่ดิฉันมองก็คือความเป็นระเบียบจะมีมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ครับ
ต้องป้องกันตัวเอง
ใช่
ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนอกจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยตื่นตัวอยู่เสมอในทุกสถานการณ์เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ผ่านมาเหมือนน้ำท่วมแล้วก็จบใช่ไหมคะแต่เป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นอย่างที่บอกค่ะ
ครับ อืมอืม อืม ครับครับ อืมอืม
เพราะเรามองไม่เห็นว่าเจ้าตัวไวรัสนี้อยู่ตรงไหนแต่เราได้แต่ป้องกันตัวเราเอง
อืม อืม
ข้อเสียก็คือมันอาจจะขาดตรงเรื่องความปฏิสัมพันธ์
ถูกต้อง
กัน ไปบ้างอะค่ะ
ครับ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 ใช่ครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเรารู้จักใช้ข้อดีในวิกฤตมันก็จะทำให้เราปรับปรุงตัวเองได้
ค่ะ
ไม่ใช่ รับแต่ฝ่าย ด้านเสียหายแล้วเราก็นั่ง รู้สึกว่าโอ้โหครั้งนี้วิกฤตน่าแรงมากเราจะสูญเสียยังไงแต่ถ้าเราคิดว่า ถ้าเราใช้จังหวะโอ้วิกฤตนี้สร้างโอกาสขึ้นมาเราก็สามารถจะก้าวผ่านไปและพ้นจากcovid-19 ทุกอย่างจะดีขึ้น ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฉันก็เชื่อมั่นอย่างนั้นค่ะทำให้เราอะไรมาตอนนี้ก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
ไม่กลัวแล้ว
แรกแรก แรกๆกังวลมากเลยนะคะแรกๆโอ้โหตายละ
<laughs> เอาละ เออ
มันจะอยู่ตรงไหนเราจะอยู่ยังไงยิ่งตอนหยุดอยู่บ้านแรกๆค่ะตั้งสติยังไม่ได้
เออใช่
ยังสตันไปชั่วขณะหนึ่งจนกระทั่งเรามีลูกน้องอยู่เรามีบุคลากรเราอยู่ทุกคน
อืม อืม อืม
เราจะทำยังไงตัวเราเองต้องเข้มแข็งก่อนเราต้องให้กำลังใจเราต้องพยายามที่ให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นหลักให้เขาก่อนแล้วเขาจะได้ไม่หวั่นไหวไปตรงนั้นค่ะ
อืม อืม ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับผม ดีใจมากที่ได้ยินผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างคุณสิริพันธ์บอกว่าตอนแรกช็อกสตันตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วและก็ตอนนี้ไม่กลัวละ มันเป็นความท้าทายที่สนุกด้วยแล้วก็ที่มั่นใจด้วยว่าเราต้องฝ่าข้ามไปให้ได้ถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เรียนรู้ไปด้วยในตัวนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณสิริพรครับในฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน Siriwat Wittaya ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ต้องตั้งรับวันที่1กรกฎาคมเราก็จะติดตามตรวจสอบกันนะครับและประสบการณ์ยังไงคุณสิริพรก็มาเล่าให้เราฟังต่อนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับอาจารย์
ค่ะ